สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางลัคนาญาณภาพ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ และจ้างเหมาบริการวิทยาลัยชุมชนยะลา ร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ ประจำเดือนสิงหาคม ณ วิทยาลัยชุมชนยะลาสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนยะลา จัดโครงการระดมทุนเพื่อการศึกษา คืนสู่เหย้าศิษย์เก่าวชชยะลา สู่สองทศวรรษแห่งโอกาสทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสานสัมพันธ์ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน พร้อมทั้งระดมทุน เพื่อนักศึกษาเรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดยะลา ศิษย์เก่า และนักศึกษาปัจจุบันเข้าร่วม เจ็ดร้อย คน ณ หอประชุมเล็ก มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนยะลา จัดกิจกรรมนิทรรศการงานแสดงผลิตภัณฑ์และอาชีพ วิทยาลัยชุมชนชายแดนใต้ ภายใต้โครงการ พัฒนาและยกระดับทุนฐานดำรงชีพ ห้า มิติ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในจังหวัดยะลาอย่างยั่งยืน ณ ห้างโลตัส สาขายะลา สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนยะลาและองค์การบริหารส่วนตำบลลำพญา ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมด้านวิชาการ การพัฒนาอาชีพ และการบริการวิชาการแก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลลำพญา ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลลำพญา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางโนระฮีดายะ ยะโกะ นักวิชาการศึกษา จัดกิจกรรมพัฒนาหลักสูตรเพื่อสร้างองค์ความรู้ และจัดทำชุดหลักสูตรด้านการสร้างอาชีพ ภายใต้โครงการพัฒนาและยกระดับทุนฐานดำรงชีพ ห้า มิติ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในจังหวัดยะลาอย่างยั่งยืน โดยมีสมาชิกกลุ่มไม้กวาดตำบลลำพญา และบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบ คน ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลลำพญา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาววันเพ็ญพงษ์สุวรรณสิริ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา จัดกิจกรรมศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ภายใต้โครงการจัดการความรู้ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินโครงการโดยนางสาวโซเฟียเดวาดาแล นักวิชาการศึกษา โดยนำกลุ่มเป้าหมายกลุ่มผู้สูงอายุตำบลบาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา จำนวน ยี่สิบ คน เข้าร่วมศึกษาดูงาน ณ จังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลา สิบสี่ สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรสัมฤทธิบัตรนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพจำนวน หกสิบ ชั่วโมง ภายใต้โครงการจัดหลักสูตรพัฒนาอาชีพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่ผู้เข้าร่วมอบรมทั้งสองรุ่น จำนวน สามสิบเจ็ด คน สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางโนรฮีดายะ ยะโกะ นักวิชาการศึกษา จัดกิจกรรมฝึกอบรมการทำขนมปังน้ำแกง ภายใต้โครงการพัฒนาและยกระดับทุนฐานดำรงชีพ ห้า มิติ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในจังหวัดยะลา โดยมีกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่เข้าร่วมจำนวน ยี่สิบ คน ณ ที่ทำการวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตำบลตาเซะ อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวสุนทรีพันธ์กำปั่นทอง ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต พร้อมคณะทำงาน จัดกิจกรรมการสร้างพื้นที่ต้นแบบเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้โครงการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงของชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้นำชุมชน กลุ่มแกนนำ และตัวแทนชุมชนเข้าร่วมจำนวน สิบแปด คน ณ หมู่ที่ สี่ บ้านโคศิลา ตำบลบาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางโนรฮีดายะ ยะโกะ นักวิชาการศึกษา จัดกิจกรรมสรุปติดตามโครงการและประเมินผลลัพธ์ของโครงการ จัดการความรู้เพื่อส่งเสริมความสุขและความเข้มแข็งของชุมชนในจังหวัดยะลา โดยมีตัวแทนสมาชิกกลุ่มจักสานเส้นพลาสติก ตำบลเปาะเส้ง และกลุ่มปีซัดบาติก เข้าร่วมจำนวน สิบ คน ณ ห้องประชุมมะเมาวิทยาลัยชุมชนยะลา สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานการประชุมอนุกรรมการวิชาการวิทยาลัยชุมชนยะลาครั้งที่ แปด โดยมีคณะอนุกรรมการและบุคลากรวิทยาลัยชุมชนยะลาที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องประชุมรวงผึ้งวิทยาลัยชุมชนยะลา สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนยะลาจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเปิดบ้านวิชาการ วชช.ยะลา วาย ซี ซี Science Week and Open House สองพันยี่สิบห้า ในวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามโรงพิธีช้างเผือก และวิทยาลัยชุมชนยะลา ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกิตติกิตติโชควัฒนา ประธานสภาวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนยะลาครั้งที่ แปด โดยมีคณะกรรมการสภาและบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ ห้องประชุมรวงผึ้ง วิทยาลัยชุมชนยะลา และผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด นางสาวณัฐลักษณ์อิสระครูคศหนึ่งพร้อมคณะทำงานดำเนินการจัดกิจกรรมย่อยที่หนึ่งการทำของที่ระลึกจากเตยน้ำภายใต้โครงการยกระดับและพัฒนาสินค้าและบริการเพื่อเพิ่มขีดความสามารถเศรษฐกิจฐานรากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนและบริการเพื่อก้าวสู่มาตรฐานรับรองโดยมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจักสานเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบห้า คน ณ ตำบลโกตาบารู อำเภอรามันจังหวัดยะลา ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลาเป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการจัดการเรียนรู้แบบ Work Integrated Learning ภายใต้โครงการส่งเสริมศักยภาพด้านการจัดการเรียนรู้ของผู้สอนวิทยาลัยชุมชนยะลาโดยมีคณะครูผู้ดูแลเด็กประถมวัยและผู้ปกครองในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเข้าร่วมจำนวน สามสิบ คน ณ ห้องประชุมโศกเหลืองวิทยาลัยชุมชนยะลา ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวณัฐลักษณ์อิสระครูคศหนึ่งพร้อมคณะทำงานดำเนินการจัดกิจกรรมย่อยที่สองการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผักพื้นบ้านผักเหรียงภายใต้โครงการยกระดับและพัฒนาสินค้าและบริการเพื่อเพิ่มขีดความสามารถเศรษฐกิจฐานรากประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้เข้าร่วมจากกลุ่มเกษตรบ้านน้ำเย็นตำบลลำใหม่อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบห้า คนณห้องปฏิบัติการอาหารวิทยาลัยชุมชนยะลาและห้องปฏิบัติการอาหารวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลา ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวณัฐลักษณ์อิสระครูคศหนึ่งดำเนินการจัดกิจกรรมย่อยที่สามการจัดเก็บน้ำผึ้งชันโรงและมาตรฐานฟาร์มชันโรงภายใต้โครงการยกระดับและพัฒนาสินค้าและบริการเพื่อเพิ่มขีดความสามารถเศรษฐกิจฐานรากประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนและบริการเพื่อก้าวสู่มาตรฐานรับรองโดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจากตำบลบาแตอำเภอยะหาและตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลาจำนวน ยี่สิบห้า คนณวิทยาลัยชุมชนยะลา ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวฮานิยะกะโดครูผู้ช่วยดำเนินการจัดกิจกรรมฝึกอบรมจักสานการทำฝาชีจากเส้นพลาสติกภายใต้โครงการพัฒนาและยกระดับทุนฐานดำรงชีพ ห้า มิติเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่จังหวัดยะลาอย่างยั่งยืนกลุ่มเป้าหมายคือผู้มีรายได้น้อยในพื้นที่ตำบลเนินงามอำเภอรามันจังหวัดยะลาเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบห้า คนณห้องประชุมโศกเหลืองวิทยาลัยชุมชนยะลา ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอรัญญาชื่นจิต นักวิชาการศึกษา ดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านเกษตรปลอดภัย สินค้าปลอดภัย สู่ตลาดชุมชน และโมเดิร์นเทรด ภายใต้โครงการส่งเสริมการผลิตเกษตรปลอดภัยสู่มาตรฐาน โดยมีเกษตรกรตำบลยะตะ และตำบลบือมังเข้าร่วมจำนวน สามสิบ คน ณ สวนคุณโอ๊ค บ้านทานโต และโครงการฟาร์มตัวอย่าง อำเภอทานโต จังหวัดยะลา ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนกลยุทธ์ขององค์กร ด้วยเกณฑ์ เอเปก ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพ ด้านการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน โดยมีบุคลากรวิทยาลัยชุมชนยะลาเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบแปด คน ณ โรงแรมต้นอ้อยแกรนด์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา และวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา เป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ เครื่องมือและแพลตฟอร์มปัญญาประดิษฐ์สำหรับงานเอกสาร ภายใต้โครงการพัฒนาทักษะบุคลากรสายสนับสนุน สู่ความเป็นเลิศ โดยมีบุคลากรวิทยาลัยชุมชนยะลาเข้าร่วมจำนวน สามสิบเก้า คน ณ โรงแรมต้นอ้อยแกรนด์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา